มาพอกันอีกแล้วพี่น้องกับสร้างหน่อยสร้างแต่งมื้อนี้จะไม่เฮ็ดเป็นสั่น ความแก้วความจานพี่น้องมาขั้นตอนประกอบกันพี่น้องปึ๊บเอานี่มาสามทาง ยัดเข้าไป
ปึ๊บ
ตอนนี้ก็ว่างพี่น้องว่างลงไป ปึ๊บ ว่าง ชึบ เสร็จอีกผลงานพี่น้องงาน DIY สั้นว่างของสองสั้น จากตะกร้าพี่น้องแล้วก็โค้งท่อ PVC ขอต่อสามทางงาน DIY คือเก่าพี่น้องมันก็บ่แม่นวิธีการที่ดีที่สุดแต่ก็สามารถใช้งานได้จริงพี่น้อง พอกันอีกแล้วพี่น้องกับสร้างหน่อยสร้างแต่งมื้อนี้ จะเฮ็ดเป็น ซิ่งล้างมือพี่น้องตุมุติมิพี่น้องกะละมังขนาดมินิพี่น้อง ความศูนย์กลางพี่น้อง33เส้น อุปกรณ์ก็มีท่อ PVC ตัวนี้ขนาด28เส้นเขาตัด6ท่อนพี่น้องแล้วก็ ขามัน40เส้น40เส้น4ท่อนแล้วก็ มี3ทางฉากพี่น้องแบบนี้พี่น้อง3ทางฉากแบบนี้4โตแล้วก็3ทางตัวที่อีก4โตมาบ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห่างกะละมังหน่อยอยู่ในเฮือนพี่น้องก็จะมาสาธิตให้พี่น้อง FC ได้รับชมเฮ็ดง่ายๆพี่น้องไอ้โตไอ้สะดือมันน่ะจังจะมาเจาะใส่ที่หลังเนื่องจากหาสื่อยังบ่ทันได้พี่น้องมา ตัวนี้28เส้นพี่น้อง28เส้นเข้าไปเคาะ ปึ๊บ เคาะไปทางเดียวกันง่ายๆไปเลยนี่ เคาะปึ๊บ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  ตัวนี้สวมเข้าไป เคาะปึ๊บ สวมเข้าไปปึ๊บ ชึบ ตัวนี้ สวม ปึ๊บ เคาะ ตัวนี้ปึ๊บ ป๊อกป๊อกป๊อกนะ ขามัน40เส้นพี่น้อง นี่เฮ็ดเป็นแนวทางพี่น้อง เพราะว่าไอ้มีเศษทอแค่40เส้นพี่น้อง ใส่ทอทั้งหมดขนาดนี้ใส่เส้นหนึ่งพี่น้อง ปึ๊บเนี่ย ปึ๊บ ตัวนี้3ทาง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บต่อปึ๊บ ออกปุ๊บพลิก ปึ๊บ ตั้งปึ๊บ ฮะ สั่นนี่ปึ๊บยึดสกรู สกรูไม่ยึด ตัวนี้จะยึดเป็นสกรูก็ได้พี่น้องยึดก็จะประมาณนี้พี่น้อง นี่ก็เป็นอีกวิธีการงาน DIY พี่น้องจากท่อ PVC เฮ็ดเป็นสิ่งล้างมือพี่น้องจากกะละมังใส่มินิเฮาแล้วก็ตะกร้าข้างล่างพี่น้องไว้ว่าง ของใส่มา นี่ก็เป็นอีกวิธีการพี่น้องแต่บ่แม่นวิธีการที่ดีที่สุดแต่ก็สามารถใช้งานได้พี่น้องจัดไปแจ๋ว